สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับ แนะนำนะครับ บุคลากร ที่เป็นช่างเกี่ยวกับการทำฝักมีด ฝักมีดในที่นี้ก็คือมีดแปมหวายนะครับ นะครับก็คือ อุ้ยอินนะครับจะเรียกก็เรียกอุ้ยอินนะครับบางทีผมก็เรียกอุ้ยอินนะครับ เข้ามาจะสังเกตนะครับ นี่คือหวายนะครับวัสดุ วัตถุหลักนะครับวัสดุหลักเลยที่ผมใช้ทำนะครับเกี่ยวกับการทำฝักมีดนะครับ นี่ก็ อุดหนุนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ ท่านทำได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไปสอบถาม กันนะครับ เอางานฝีมืองานหัตถกรรมนะครับ นะครับ อุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ย อ๋อ นะครับอุ้ยกำลังย่างอย่างครับนี่ อ๋อกำลังแปลงฟักมีดนะครับเนาะ นะครับ ฟักมีดนี่อันนี้นี่เป็นแบบ อ๋อเป็นแบบหวายนะครับผสมกับไอ อันนี้ครับนี่ อันนี้นะครับที่ผมผมเรียกว่าฟางแข็งนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือนะครับชื่อของมันก็คือ พลาสติกนะครับแถบพลาสติก นะครับนี่ใช้แทนหวายได้นะครับเนี่ย นะครับเรามาดู นะครับ ผลงานของ ของอุ้ยอินนะครับอุ้ยอินนะครับทางเหนือเขาเรียกอุ้ยก็คือ ตาหรือปู่นะครับหรือผู้สูงสูงวัยนะครับ นะครับเนี่ยทำ อ่าทำ อันนี้ของห้องว่าอย่างก็อุ้ยอันนี้เป็นเป็นเข่งนะเป็นกลวย กลวยใส่อย่างครับนี่
ใส่สปา
ใส่สปะนะครับอันนี้เป็นเป็นจ้างอุ้ยเนี่ยเนาะ นะครับ นะครับอันนี้ อันนี้เป็นอูละออนก็ครับแต่
โอ้
นะครับ อืมเปลนอนเด็กนะครับนี่ อีอุ้ยเป็นจ้างอุ้ยเนี่ยนะครับเนาะมีออเดอร์เป็นสั่งมานะครับแต่ แกนต่อได้ครับอุ้ยจี
แก่นห้าร้อยละ
ห้าร้อยนะครับเนาะอันนี้ใช้ตอกนะครับตอกทำ นะครับ อันนี้เป็นหวดนึ่งข้าวนะครับนี่ หวดนึ่งข้าว อุ้ยไออันนี้แกนต่อใดครับนี่ หวดนึ่งข้าว เป็น
สี่สิบ
แกนสี่สิบถูกใบถูกบ่ <laughs> ใช้เวลาทำใช้เวลาทำกี่วันอุ้ยนี่ อันนี้ขายทรงเลยครับเนาะสี่สิบบาท อันนี้รวมรวมฟางแข็งหรือยังครับหรือว่าเป็นจ้างเนี่ยมันได้แต่ฟางแข็งของเปิ้น อันนี้เป็น เป็นฮือ เอาฟางแข็งมาฮืออุ้ยเนี่ยได้ครับแต่ อ๋อค่าแรงค่าแรงนะครับค่าแรงสี่สิบบาท โอ้ ผมว่า กว่าจะได้มานะครับเนาะ บ้านเฮาห้องว่าอย่างก็สร้างหวดนะครับเนาะ สร้างหวด นะครับ นะอุ้ยกำลังทำฝักมีดแล้ววันนี้ผม ผมจะมาเนี่ยครับ ป้าเปิดมาพอนะครับเรื่องของฝักมีดงานหวายนะครับกับไองานอันนี้ เดี๋ยวอุ้ยสวมมือก่อนสักกำบ่ครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์คำเตะ นะครับเนาะวีอินบ้านไรกกนะครับ อ่าเดี๋ยวนางอู้กันสักกำก่อนนะครับ อันนี้เนี่ย <coughs> อุ้ยแปลงแล้วอันที่แปลงแล้วมีก็ครับ อันที่แบบฟักฟักมีดที่แปลงแล้วมีก็ ตะกี้ผมหันแวบๆอ๋อนะครับเนาะ นะครับอืมตีแปลงแล้วก็มีนะครับเนาะ เออ นะครับ อุ้ยแปลงนี่ อันนี้ครับเป็นฝัก ฝักหวาย นะครับหรือที่เรียกกันว่าแปมหวาย สำหรับใส่มีด นะครับใส่มีดปกติใช้กับมีดอิโต้นะครับเนาะ อ่ามีดโต้แล้วก็บางทีก็เป็นมีดแหวง นะครับมีดแหวงคือมีดมีดจะได้มีดแหวงนี่ฮะ
แรงก็มีแค่แบบ
อ่ะ
แบบเดียวกันนะ
แบบมีดแหวงนี่เป็นมีดทากมีดถางเนาะมีดเพี้ยวอย่างก็
อ่าอ่านั่นแหละ
มีถางหญ้าอย่างนี้แหละครับเนาะอ๋อ อันนี้อุ้ยอุ้ยแปลงขายส่งให้เปิ้น ราคาอยู่ที่ตัวใดก็
สี่สิบ
สี่สิบ อ๋อ
แล้วไปขายที่อื่นหัว
เออ อ๋อแต่ว่าหมูอันนี้เขาเป็นถือว่าเป็นความรักของทางร้านค้าแต่ไปจะบอกอย่างไรหมูถ้าเกิดว่าเปิ้นมีคนสนใจแล้วอุ้ยอุ้ยว่าจะส่งได้ราคาเท่าใดถ้าเกิดเป็นสามนี่บ่รวมกับส่งเนาะ ยืนยันดีราคาใด
ราคามันก็ห้าสิบบาทเลย
ห้าสิบบาทนี่บ่รวมส่งเนาะเพราะถือว่า เขาขายโดยตรงเนาะเอาอย่างนั้นเลยบอก นะครับเนาะอ๋อ ก็ถือว่าเป็นราคาที่อุดหนุนนะครับ สำหรับ ผู้สูงวัยนะเป็นกิจกรรมที่ท่านทำนะครับ ก็ ผมเองก็ทำไม่เป็นนะครับออกตัวตรงๆเลย แต่ถ้าจ้างไอ้ ถ้าจะมาเป็นศิษย์อ้าวมาเป็นศิษย์ได้กว่านี่ <laughs> ฮับสอนก่อนถ้าผมมาเฮียนนี่อุ้ยเอาก็จะสอนก็ <laughs> คิดค่าวิทยากรไหม <laughs> ถ้าผมจะเฮียนสมมติว่าผมจะเฮียนนี่ใช้เวลากี่วันนะอุ้ยวะ
อ่า
อ่ะ ผมอุดหนุนมาเป็นสิบปีแล้วครับแต่ผมซื้อหวายอย่างเดียวนะครับแล้วก็อุดหนุนเรื่องฝักนี่ก็คืออ่ามันเป็นสไตล์มันจะออกไป ส่วนมากเขาใช้ขัดหลังกันนะครับ ขนบ
เย็บเย็บมานี่
เบอร์เดิมๆก็คือเนี่ย
เป็นสิบกว่าปีแล้วนะ
อ๋อ นี่ตีเนี้ยมานี่สิบกว่าปีแล้วครับแต่
อ่า
อ๋อ ประสบการณ์ยาวนานสั่งสมมาสิบกว่าปีนะครับ อ่ารู้สึกไงหมดมันมีของไอ้ตีเฮาใจอะไรอย่างครับ ฟางเส้นฟางแข็งเนาะ
อ่า
ไหนขอดูกำลังครับตีหวานเนี่ยไว้นะตีข้างไว้เออเป็นยี่มันจะขึ้นรูปยี่นะครับแต่ อันนี้อุ้ยยังได้คำตอบไปไหนนะเกิดว่าวันหน้าวันตานี่เปิดใครฮื้อผมเฮียนไว้เนี่ยผมยะเลยไหนนี่นะ
อ๋อ อ๋อเฮียนก็ได้ลง
ฮะ
เฮียนก็ได้ลง
<laughs> เฮียนเหรอครับอ่าต้องเสียการวิทยากรกันนี่ คิดการเราเรียนเปลี่ยนซิดไว้เนาะครับเนาะ
อ่า
อ่า นะครับ ก็ ขั้นตอนการทำนี่จริงๆมันไม่ซับซ้อนนะครับ
มันก็แบบอันนี้อ่ะนี่ก็
นะครับคล้ายๆกันนะครับ
อันนี้มันได้ยิบอันนี้มันเป็นสารเอา
อืม เป็นลักษณะสารสารลายตาลนะครับเนาะอันนี้บนห้องลายตาลอยู่อีแต่ อ่าลายตาลนะครับลายตาลนะครับคือ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนั่นแหละครับลายตาลนะครับ อืมกระบวนการที่ทำให้เป็นนี้อันที่สำเร็จแล้วมีโควิที่แปลงแล้วล่ะ
ฮะ
ขอดูอันที่แปลงแล้วแล้วครับไอ้สำหรับไอ้เนี่ยหวาย
ที่เรื่องยังมีได้เป็นมีตัวนี้
นะ มีเต
อ่า
ตะกี้เหมือนหันตั้งหลังแป๊บๆมีก่อน
นี่มัน
อ๋ออ๋ออ๋อมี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 
ของนี่
อ่ะมีคือดูขอดูนะครับไอ้ยังรูปแบบมันจะคล้ายๆกันแต่มันเหมือนกันนะอุ้ยเนาะ
ค่อยๆเหมือนกันเนี่ยมัน
คล้ายๆหวายแต่ว่ามันเหมือนหวายเพราะเป็นแถบพลาสติกนะครับ รูปแบบนี้อันนี้อุ้ยต่อใดนี่สำเร็จรูปแล้วนี่ต่อใดก็นี่
สำเร็จนี่สี่สิบบาท
สี่สิบเตาเดียวก็หวาย
อ่า
ปาด จริงๆแบบมันน่าจะถูกกว่าหวายคือหวายมันต้องแพงกว่านี่เนาะ
หายต้องหายต้องเป็น
แต่ว่า <laughs> เอามาเป็นราคาเดียวกันเอาแล้วนี่นี่เป็นของเขาก็เป็นพลาสติกของเขาก็
อ่าอ่าอ่า
เขาซื้อมาเองก็หรือว่าอย่างไรครับสี่สิบบาทนี่หรือว่าของเปิ้ลสมมติเปิ้ลมาจ้างเนี้ย
อันนี้อันนี้แปลงคนเดียวเขาเลย
อ๋อเขาซื้อมาเหมือนกันพลาสติกเนี่ยเขาก็ซื้อมากะไอ้
ไม่ไม่เชื่อ
ฟางแข็ง อ๋อบ่ซื้อแสดงว่าเปิ้ลเอามาเฮ้อ แล้วเขาแปลง
ม มพอแปลงของคนเดียว
เอามาแปลงเอาเดียว ไม่ใช่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเปิ้ลใครได้อีนะ
อ่า
เอา อุ้ยเดี๋ยวต้องซื้อ ฟางแข็งมานะแล้วก็ สารให้เปิ้ลเนี่ยในราคานี่สี่สิบบาทเนี่ยผมว่าอุ้ยซื้อฟางแข็งมากี่บาทล่ะ มันมันคุ้มกว่า
ฟางแข็งนี่มัน มันตกร้อยปลายกันนี่
ตรงร้อยปลายร้อยปลายนี่แปลงได้สักกี่อันฮะ
เขาบอกโหเลยมัน
ผมผมเคยนับพอเอ็นแล้วเนาะแต่ว่าใช้เวลามือเนาะเอาตัดเรื่องของราคาใช้จ่ายไปเพื่อเข้าตอนได้ครับนี่
ก็เหมือนกัน พอตอนก็ได้
พอเข้าตอนได้อ๋อหมายถึงว่าถ้าเพื่อเข้าตอนคือครึ่งวันนะครับก็จะได้อยู่
อ่า อ่าอ่า
แสดงว่า วันหนึ่งสามารถผลิตได้สอง นะครับถ้าหากว่าวัตถุดิบ
วันถ้าวันของของวันหนึ่งได้สองอัน
อ๋อคล่องๆก็ทำได้สอง เวผมน่าจะเรียนรู้หรือเปล่านะครับเนาะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นนี่รูปแบบของหวายนะครับนี่นี่นี่ขึ้นต้นอย่างนี้เลยครับ ขึ้นต้นเหมือนลำไม้ไผ่นะครับพอเหลาลงไปก็กลายเป็นฝักมีดแล้วครับแปมหวายเลยนะครับนี่ เหมือนลำไม้ไผ่นะนี่เป็นเส้นหวายนะครับ อ่าอู้ถึงหวายนะอุ้ยเนาะ หวายนี่เป็นหวายของอุ้ยเองแม่นครับ เนาะเป็นหวายของอุ้ยเองแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีเขาใครซื้อเส้นหวายนะอุ้ยปอปอไหวก็ไปเอาไหวก็ <laughs> มันจะซื้ออย่างผมเนี่ย
รับรองด้วย
<laughs> ผมใครซื้อล่ะ สิบปีมานี่ผมคิดว่าผมอุดหนุนอุ้ยมาเนี่ย <laughs> เอา
นี่เลยจะพออ่ะ
เอาบ่มีไข่บ่มีไข่เอาตอแล้วอุ้ยฮะ หมดแล้วหมดอุ้ยแล้วมีไข่เอามาให้ผมเลยจะไปซื้อไหนเนี่ยผมไปซื้อไหนญาติตอดิ
อ่า อ่าได้ละได้ละได้ละมีไปบ้านหมดบ้านจึงมีไปอ่ะ
กะอ๋อ
ทีเดียวอีก
จะอันเนาะ ไปเอาไปพอกันไปเส้นหวายเนาะไปพอเตียวไปพอเส้นหวายกันไป นะอุ้ยนะครับเอาจะคือราคาตัวใดเส้นหวายนี่อุ้ยว่ะ นะราคาเส้นหวายทั้งหน้าบ้านเนี่ยขาวจ้วเนี่ยขาวยกกล้วยเนี่ย นะ อุ้ยจะคือจะคือคิดราคาอย่างไรสมมุติผมถามเอาผมสมมุติว่าเนาะสมมุติว่าเป็นเป็นจะซื้ออ่ะ จะขายเส้นตัวใด
พ่อ
เอาราคาที่ผมซื้อบ่มาตรฐานหน่อย <laughs> อันนี้ผมก็ซื้อมาสิบ สิบกว่าปีแล้วครับสิบปีแล้วเนาะผมซื้อนะซื้อมาซื้อใจซื้อมาขายไปนะครับ
ซื้อได้หลายปีแล้วเนี่ย
อ่าหลายปีเป็นสิบปีโอ้พวกผมเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้ว
อ่า
<laughs> สิบกว่าปีแล้วนะครับ
อ่า
สำหรับการทำฝักมีดนะครับของผมงานของผมนะครับ ทำมาสิบกว่าปีแล้วก็มีนะครับนี่คือ แหล่งผลิตแหล่งเดียว <laughs> ที่ใช้งานนะครับ <laughs> แล้วนี่ก็คือเป็นแหล่งที่ ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่เก่าแก่ที่สุดละ <laughs> ก็ นะครับ ใครสนใจนะครับ อุ้ย ถ้าเกิดเปิ่นสั่งมา ซื้อเนี่ย เอาให้เปิ่นได้ก็นี่ไหวก็ <laughs> โอ้
จะจะบอย
ใส่หัวนี่ก็คือผมก็จะอดตัวนะถ้าอุ้ยมาขายบัญญาขายแต่ผมก็จะอดตัวแล้วดีวันหน้านี่
โอ้
นะ
มันเอายาก
มันเอายากกว่าครับมันเอามันขั้นตอนไอ้ ขั้นตอนการเอานี่มันจะยุ่งยากหน่อย
อันนี้นี่ ว้ายปะ
อันนี้เป็นหวายที่สวยครับ
มาป
หวายนี่ต้องแก่เนาะ
อ่า
อุ้ยมันก็
ถ้ามันมีน้ำยังแควนก็มันง่าย
เออมันมีหนามนะค่อยอิดไปหน่อยแต่นี่หวายแก่แล้วก็
น้ำมันเนี่ยปะ
ตากแดดนะครับที่ผมจะต้องผมก็ซื้อไปหมดแล้วครับนี่ ทั้งหมดนี่แหละครับเพราะว่า อุ้ยบอกว่าอุ้ยบอกใครสู้ละ <laughs> จริงๆผมก็สั่งไว้นะครับสั่งไว้แล้วก็
สู้แล้ว
สั่งไว้แล้วก็ นัดวันมาเอานะครับคือให้มัน แห้งสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า เวลาการมาเอานี่ต้องคุยต้องนัดดีๆนะครับเพราะว่าบางครั้ง ตอนนี้มันยังใหม่อยู่นะยังขาวจั๊วะอยู่นะครับผมคงจะต้องรีบเก็บแล้วแล้วไปตากแดดผึ่งแดดเองนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับตากน้ำค้างมันจะขึ้นรานะมันจะทำให้ไม่สวย หวายเนี่ยต้องเป็นหวายที่แก่นะครับต้องแก่จัดสักหน่อย มันจะเหลาหวายได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมไม่สันทัดนะครับเรื่องการหวายแต่ก็ใช้หวายมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ หวายนี่ข้อนะครับ มันต้องคอห่างๆหน่อยอุ้ยเนาะมันจะเหมาะไอ้ถ้าคอข้อทีแกมันมันจักมันสารบะไคท่า
มันแก่ขนาดแล้ว
อันนี้ถือว่าแกนะครับเนาะ
อ่านะ
คือปกตินะครับลำหวายเส้นหนึ่งเนี่ยจะผ่าได้ประมาณ สี่นะครับ
มันหนุ่มนี่มันจักปึกแล้วมันแก่มันจักลก
อ่า อุ้ยอินนี่จะพาให้ผมเป็นสี่นะครับสี่
อ่า จักลกดี
สี่เส้นนะครับ นะครับสี่เส้นนะครับต่อหนึ่งลำ
ขนาดได้สองแดดแล้วยังมานั่น
นะครับ ตอนนี้มันสองแดดนะครับยังไม่แห้งเลยผมจะต้องเก็บแล้วครับเพราะว่า
เนาะ มันแดดมันสวยลงไปอะแดด
ครับ
มันแบบนี้
มันแดดตอนนี้มันหน้าหนาวนะครับที่มานี่ตอนนี้เป็นหน้าหนาว นะครับโอ้โหไอ้ตรงนี้คือ หวายที่เตรียมทำฝักมีดนะครับ ฝักมีดหวายนะครับ เป็นแหล่งเดียวที่มีนะครับเป็นแหล่ง นะครับ แหล่งเดียวที่มีแหล่งเดียวที่ซื้อนะครับสิบกว่าปีแล้วครับนี่คือแหล่งผลิตหวาย นะครับ อืม เดี๋ยวนั่นฟังมีนั่นสองอันนั่นเดียว เดี๋ยวผมซื้อนะครับเนาะ ในราคาที่เดี๋ยวจะต้องตกลงกันแต่ราคานี่ก็ตีอู้ไว้นะครับเนาะ เป็นเป็นพื้นไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือนั่นก็หากว่าถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ เอติดต่ออุ้ยแดงไหนเบอร์โทรมีก่อน ฮะ ไลน์ได้เด่นได้ก่อน <laughs> อุ้ยไหนอุ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาช่องทางติดต่อนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ที่คุยสอบถามกันก่อนนะครับนะครับผมครับวันนี้คงจะนะครับรบกวนตาเท่านี้นะครับในการสัมภาษณ์ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ